Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็มีข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจมาตรการเยียวยาล่าสุดของภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง เราชนะมสามสามเรารักกัน และรวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ว่าจะมีการกดยืนยันรับสิทธิ์อย่างไร และจะมีวงเงินเข้าในวันไหนนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ จะได้รับเงินกันคนละ สามพัน บาท รายเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เลย เพียงแค่เรากดยืนยันรับสิทธิ์เท่านั้นก็เพียงพอนะคะจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ทั้งเก่าและใหม่จำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน โดยสิทธิ์เก่านะคะ สิบห้า ล้านคน และเพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่เข้ามาอีก สิบหก ล้านคน และจะเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะใช้ได้วันละไม่เกิน สามร้อย บาท โดยรัฐบาลจะออกให้ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และประชาชนเติมเงินเข้าใน G Wallet เอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมแล้วใช้วันละ สามร้อย บาทนะคะ สำหรับโครงการมสามสามเรารักกัน จะต้องเป็นผู้มีประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คน โดยจะเพิ่มเงินให้อาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท สอง อาทิตย์ โดยเงินงวดแรกจะเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และงวดที่สองในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม โดยระยะเวลาการใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับโครงการเราชนะจำนวนผู้ที่ได้สิทธิ์ประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน โดยจะเพิ่มเงินให้อาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สอง อาทิตย์ โดยจะเริ่มงวดแรกในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และงวดที่สองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยระยะเวลาการใช้สิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบสี่ ล้านคน จะได้รับเงินเยียวยา สองพัน บาท โดยจะแบ่งจ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท โดยเงินงวดแรกจะเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และงวดสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม โดยจะใช้สิทธิ์ได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพิ่มเงินสวัสดิการให้อีกเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน คือคนที่ได้ สองร้อย บาทบวกเพิ่มเข้ามาอีก สองร้อย บาทก็จะเป็น สี่ร้อย คนที่ได้ สามร้อย บาทบวกเพิ่มเข้ามาอีก สองร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน โดยจะเริ่มใช้ได้ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม หกสี่ และจะเพิ่มเงินกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษจำนวนกลุ่มเป้าหมาย สองจุดห้า ล้านคน เพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนอีกเช่นกัน โดยจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม และสำหรับโครงการสุดท้ายโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แจก e-voucher ห้าพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาทต่อวัน โดยรัฐบาลสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้จ่ายซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มและค่าบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวัน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน โดยจะได้รับ e-voucher จากภาครัฐในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะนำ e-voucher ไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ คาดว่าจะมีประชาชนร่วมโครงการประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคน และหากมีความชัดเจนหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบอีกครั้ง และหากใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาว่าอย่างไร อยากจะให้เป็นเงินสดหรือสแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถบอกกล่าวพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และหากไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ